ละครชีวิตรัก เมียแรดตอนที่สี่ จีจี้ไปไหนมาไหนกับวรเดชจนทั้งคู่มีความสนิทสนมกันเข้ากันได้ดีในทุกๆเรื่อง จีจี้ คุณไปที่บ้านผมได้ไหมแม่ผมอยากเจอคุณมากเลยอะ จะดีเหรอคะ จีจี้ว่ามันเร็วเกินไปที่คุณจะพาจีจี้ไปที่บ้านของคุณนะคะ ดีสิผมอยากให้คุณไปเจอแม่ผม ผมเล่าเรื่องคุณให้แม่ผมฟังบ่อยๆจนแม่ผมอยากเจอตัวจริงของคุณแล้วนะ คุณจะให้จีจี้ ไปที่บ้านคุณในฐานะอะไรล่ะคะ แฟนผมไง เราเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ ก็กำลังจะเป็นตอนนี้ไง เป็นแฟนกับผมนะจีจี้ผมรักจีจี้นะ ถึงเราจะคบหากันไม่นานแต่ผมก็มั่นใจว่าจีจี้คือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นแม่ของลูกผม คุณแน่ใจเหรอคะ วรเดช ว่าคุณรู้จักจีจี้ดีพอ ฉันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณเห็นก็ได้นะ ผมแน่ใจ ผมชอบคุณมากนะจีจี้ ไม่ใช่ชอบอย่างเดียวผมคิดว่าผมรักคุณแล้วก็รักมากด้วย แต่จี้คิดว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับคุณหรือว่าสำหรับใครค่ะ ดีสิทำไมจะไม่ดีไม่ว่าอดีตคุณจะเป็นยังไงผมรับได้เสมอ นี่คุณพูดจริงเหรอคะวรเดชว่าคุณจะรับได้ทุกอย่าง ถ้าคุณรู้ความจริงอะไรบางอย่างคุณจะไม่โกรธไม่เกลียดจี้ พูดจริงสิ ผมรับได้เสมอเพราะว่าคุณคือคนที่ผมรักไงล่ะ เป็นแฟนกับผมนะจีจี้ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณเสียใจ ถ้าคุณคิดว่าคุณรับจีจี้ได้ทุกอย่างจีจี้ก็ตกลงค่ะ หญิงสาวยิ้มรับเขาเป็นผู้ชายคนแรกที่เธอยอมเปิดใจให้จีจี้ไปที่บ้านของวรเดชแม่ของเขาชอบเธอมาก หนูจี้นี่ทำอาหารเก่งเหมือนกันนะจ๊ะไม่คิดว่าคนสมัยใหม่เขาจะทำอาหารโบราณได้เก่งมากๆเลยล่ะจ้ะ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะคุณแม่ แม่ของจีจี้เขาชอบทำอาหารนะคะ เราเปิดร้านข้าวแกงเล็กๆแม่ก็เลยสอนจีจี้ทำกับข้าวมาตั้งแต่เด็กค่ะ แบบนี้แม่ก็ฝากชีวิตของวรเดชเอาไว้กับจีจี้ได้สินะ มีเมียทำอาหารเก่งก็ไม่ต้องกลัวว่าลูกชายตัวเองจะอดตาย คุณแม่ไม่รังเกียจจีจี้นะคะ แม่จะไปรังเกียจหนูเรื่องอะไรล่ะจ๊ะการศึกษาหนูก็ดี ไม่เหมือนแฟนคนเก่าๆของวรเดชแม่รับไม่ได้เลยจริงๆแฟนเก่าคุณวรเดช เขาเคยมีแฟนแล้วล่ะคะ คุณวรเดชไม่เคยเล่าให้จีจี้ฟัง ใช่จ้ะ แม่คนนั้นผ่านการแต่งงานมาแล้วนะสิแม่ก็เลยไม่ยอมรับถึงฐานะการศึกษาจะดีแค่ไหนแต่แม่ก็ไม่อยากได้แม่ม่ายมาเป็นลูกสะใภ้ การผ่านการแต่งงานมันผิดด้วยล่ะคะคุณแม่ ถ้าเกิดว่าเราแต่งงานไปแล้วเจอผู้ชายไม่ดี เราก็มีสิทธิ์ที่จะหย่าไม่ใช่ล่ะคะ ไม่เอาล่ะ จะดียังไง แต่ก็เคยมีผัวมาแล้ว ลูกชายของแม่ ดีแสนดีบริสุทธิ์ผุดผ่อง จะมาเอาผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายมาแล้วได้ยังไง หญิงสาวสะอึก แม้ว่าแม่ของวรเดชไม่ได้ด่าเธอ แต่ก็เหมือนกับด่าเธออยู่ดี หนูเป็นเด็กดี ถ้าไม่ใช่คนดีก็คงไม่เรียนจบทำงานดีๆแบบนี้หรอกจริงไหม อีกไม่นานก็จะจบด็อกเตอร์แล้วนี่ ค่ะคุณแม่ ถ้าสมมติว่า จีจี้เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว คุณแม่ก็จะไม่ยอมรับจีจี้ใช่ไหมคะ อุ้ยไม่เอาเลยจ้ะ ลูกชายของแม่มีดีมากกว่าจะไปเอาพวกแม่ม่าย ด้วยความรัก คนที่ไม่เคยแคร์ใครอย่างเธอ จึงปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ เพราะกลัวว่าแม่เขาจะกีดกัน คิดเหรอ ว่าแม่ของไอ้วรเดชมันจะยอมรับได้อะจีจี้ อย่าบอกนะดิน ได้โปรดเถอะ อย่าบอกเขาเลยนะ กลัวมากเหรอ จีจี้คนที่ไม่เคยกลัวอะไร คนที่มั่นใจในตัวเอง กลัวมากเหรอที่ความลับจะเปิดเผย ใช่ เรายอมรับว่าเรากลัวมาก เราไม่เคยกลัวอะไรแบบนี้มาก่อน ได้โปรดนะดิน ให้เราทำอะไรก็ได้ อย่าบอกวรเดชนะ เมื่อก่อนไม่เคยเห็นกลัวอะไร เราขอร้องล่ะ ได้โปรดนะดิน ถือว่าเห็นแก่ความเป็นเพื่อนกัน อย่าบอกเขาเลยนะ นอนกับเราสิ ดิน ถ้าเธอยอมนอนกับเรา เราจะไม่บอกวรเดชเรื่องที่เธอเคยผ่านผู้ชายมาเป็นร้อย ยอมไหมล่ะ ได้เรายอม แต่ขอร้อง อย่าบอกเขานะ ดิน แล้วหญิงสาวก็ยอมนอนกับดินเพื่อปิดปากไม่ให้เขาพูด ว่าเธอเคย one night stand กับผู้ชายมามากมาย เรานอนกับดินแล้ว สัญญากับเรานะ ว่าจะปิดบังเรื่องนี้เป็นความลับ เรารับปากว่าเราจะไม่บอก แต่ถ้าเขารู้เองมันก็ไม่เกี่ยวกับเรานะ ขอแค่มันไม่ได้ออกมาจากปากดินเราก็พอใจแล้ว งั้นจีจี้คงต้องปิดปากคนไปทั่ว เพราะผัวของจีจี้นอกจากเราแล้วก็มีเป็นร้อย จีจี้หวาดหวั่น สิ่งที่แม่เคยเตือนเอาไว้ดังขึ้นในหัว ถ้าเธอทำตัวดีๆมาตั้งแต่แรก ไม่เป็นผู้หญิงแรดร่านแบบนี้ ก็คงไม่ต้องมานั่งลำบากใจในวันนี้เมื่อเจอคนที่รักจริง เป็นอะไรจีจี้มานั่งหน้าเศร้าอยู่ตรงนี้ แม่ จีจี้กลัว กลัวอะไรของแกล่ะ ไหนเล่าให้แม่ฟังสิ กลัวทางนั้นเขาจะรู้ว่าจี้ไม่ดี กลัวทางนั้นเขาจะรู้ว่าจี้ชอบเที่ยวกลางคืน เว้ย ก็แค่เที่ยวกลางคืนไม่มีอะไรหรอกนะ หรือว่าแกมีอะไรปิดบังฉันมากกว่านั้น เปล่าหรอกแม่ จี้กังวล จี้ก็คิดอะไรเรื่อยเปื่อย แกกำลังจะเป็นเจ้าสาวของเขาอย่าไปคิดอะไรมาก ค่ะแม่ จี้จะไม่คิดอะไรมากแล้ว หญิงสาวคบกับวรเดชมาไกลถึงขั้น คิดจะแต่งงานด้วยกัน เธอไม่ค่อยกล้าออกงานกับเขาเปิดเผยนัก เพราะกลัวว่าจะเจอบรรดาผัวๆของเธอ แล้ววันหนึ่งเขาก็ขอเธอแต่งงาน และชวนเธอไปเลือกชุดแต่งงาน โห ชุดนี้สวยจังเลย ชอบไหมคะคุณลูกค้า ชุดนี้นะสวยมากเลยนะคะ เหมาะกับคุณลูกค้ามากๆค่ะ เพราะผู้หญิงคนนี้ก็คือแฟนเก่าของชาติ ผู้ชายที่เธอเคยคั่วอยู่ เออสสวยค่ะ แต่ว่ามันหลวมไปหน่อย ฉันใส่แล้วมันไม่พอดี เหมือนจะหลุดออกมาจากอกเลยค่ะ จริงด้วยนะคะ ตรงหน้าอกหลวมไป เดี๋ยวฉันจะให้แฟนมาจัดการต่อให้นะคะ เขาเป็นคนมีฝีมือทางด้านนี้ค่ะ เอ่อแฟแฟนคุณล่ะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ใช่ค่ะแฟน เดี๋ยวเรียกนะคะ แป๊บหนึ่ง นบคะนบ นบคะ มาแล้วครับ โอะ รู้จักกันเหรอคะ ทำหน้าเหมือนรู้จักกันมาก่อน ก็รู้จักจ้ะ เคยเจอกันสองสามหนที่ผับอะคุยกันสองสามคำ ดีเลย งั้นก็ฝากดูแล take care ลูกค้าให้ด้วยนะ เราขอไปดูทางฝั่งเจ้าบ่าวก่อน จีจี้อยากจะบ้าตาย โลกนี้ทำไมมันถึงได้กลมอะไรขนาดนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ